สวัสดีต้อนรับครับช่อง Aceto Channel นะครับวันนี้ก็ มาพูดเกมนี้อีกครั้งนะครับก็วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับตัวละครในอนาคตนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึง roadmap คร่าวๆที่ ผมได้ไป เก็บข้อมูลมาจากเซิร์ฟญี่ปุ่นนั่นเองนะครับก็ roadmap คร่าวๆนี้มันจะเป็นการมากับอีเวนต์กิจกรรมนะครับ ก็กิจกรรมแรกนี่ตอนนี้เกมยังไม่เอาเข้านะครับเดี๋ยวกิจกรรมแรกมาเดี๋ยวตู้ใหม่มา จะได้ตัดสินใจว่าควรเปิดไหมมีอะไรดีๆไหมนะครับก็ roadmap คร่าวๆผมที่เอามาก็คือผมจะเอามาแค่3อีเวนต์นะครับคือประมาณ3ตู้นะครับประมาณ6ตัวละครนะครับที่ จะเอามา คุยกันในคลิปนี้นะครับผม เรามาดู roadmap คร่าวๆกันก่อนนะครับ roadmap คร่าวๆนะครับอีเวนต์แรกของเรานะครับ อีเวนต์แรกนี่มันจะมา2ตู้นะครับมันจะมา2ตู้2ตู้2ตู้นะครับ ก็ ตู้แรกที่จะมาก็คือตู้ของอีเวนต์แรกของโรงเรียนเซนต์โรสแมรี่นะครับหรือโรงเรียนของเอลินะครับเอริกานั่นเองนะครับก็ มาพร้อมกับตัวละครใหม่นะครับ2ตัว2ตัวนี้จะเป็นตัวละครที่มา ในตู้ถัดไปนะครับเป็นตัวละคร สาย สนับสนุนกับสายโจมตีนะครับเดี๋ยวเรื่อง skill เดี๋ยวจะมาพูดกันในคลิปนี้เลยนะครับ ต่อมาครับอีเวนท์ที่2นะครับหลังจากจบอีเวนต์โรงเรียนเซนต์โรสแมรี่ไป ต่อไปก็จะเป็นโรงเรียนของ Power นะครับโรงเรียนของพวกจอมมารสีแดงนะครับอันนี้ก็จะมี2ตัวละครเข้ามาเช่นกันนะครับ จะมีสายโจมตี สายโจมตีกับสาย โล่นั่นเองนะครับสายโล่นะ ต่อจากไอ้โรงเรียนนี้นะครับก็จะเป็นโรงเรียน เมโลลี่ฟอเรสนะครับโรงเรียนป่านั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนพวกของ ยูนาตะนั่นเองยูคาตะอะไรแบบนี้นี่เองนะครับก็ จะมี2ตัวละครนี้นะเป็นสายโจมตีกับสายลอบสังหารนะครับก็ roadmap คร่าวๆ3ตู้นะครับก็ผมจะเอามาแค่6ตัวละครนี้ก่อนเนาะถ้ามันถึงตัวละคร ของโรงเรียนเมโลลี่แล้วเดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมให้นะครับในคลิปต่อไปนะครับในคลิปหน้านะ ก็มาดู skill ของ3ตัวละครนี้กันเลยดีกว่านะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับที่ดีนะครับผมจะ มา ให้นะครับก็ตัวแรกนะครับตัวแรกก็คือตัวน้องตัวนี้ นั่นเองนะครับน้องที่มีคุณหนูนะน้องคุณหนูนั่นเองนะครับน้องตัวนี้จะเป็นสนับสนุนนะครับเป็นตัวลดต้านทานเวทนะครับแล้วก็มีเผาไหม้นะครับ ทำให้ตัวนี้จะเป็นตัว ตัวแรกนะครับที่จะเข้านะครับพร้อมกับตัวโล่นะครับตัวโล่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมาอ่าน skill ให้ฟังนะครับ ก็ มาดูอ่าน skill แรกนะ skill แรกของน้องคือสร้างความเสียหายเวทเดี่ยวนะครับและลดต้านทานเวทนะฮะ ก็คือตัวน้องตัวนี้จะมีลดต้านทานเวทกับ เกือบ ทุก skill เลยนะครับ แล้วก็ skill ที่2นะครับสร้างความเสียหายเวททั้งหมดนะครับและลดต้านทานเวท แล้วก็ถ้าการ์ดของ skill นี้เป็นขั้น2นะครับจะเผาไหม้ศัตรูด้วยนะครับ ทำให้ skill นี้มันจะติดต้านทานเวทและก็ติดเผาไหม้ศัตรูนั่นเองนะครับก็ skill นี้ก็แบบ เผาไหม้นะ อะไรแบบนี้ skill ต่อมาครับ skill ไม้ตายนะครับ ก็คือ skill นี้จะสร้างความเสียหายเวททั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้าศัตรูที่ติด debuff เผาไหม้นะครับจะทำให้ศัตรูติดสถานะ ล็อกการ์ด skill นะครับอันคือก็คือยังไงคือ มันจะเป็น buff ใหม่นะครับ buff ใหม่ที่จะเข้าในตู้นี้นะครับมันจะเป็น buff ที่ เวลาศัตรูมีการ์ดอะไรเป็น skill ทั่วไปหรือ skill อะไร skill 2อะไรแบบนี้มันจะสามารถทำให้ล็อกการ์ดใบนั้นได้หรือมันเรียกว่า สถานะเซลล์ครับ ไอ อะไรนะสถานะล็อกแบบเหมือน CC อ่ะเป็นเหมือนเป็น skill CC นั่นเองนะครับ ก็น้องตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ลดต้านทานเวทเผาไหม้และมี CC ใน Ultimate นะครับแต่ มันต้องติดเผาไหม้นะครับมันอาจจะไป combo กับไอ้ตัวเผาไหม้ตัวอื่นได้อย่างสเตฟานี่อะไรแบบนี้ได้นะครับ ก็ แต่น้องนั่งเก้าอี้ให้ตัวที่ ดูแลน้องอ่ะเป็นตรงตีแทนนะครับอะไรแบบนี้เนาะ นะครับอ่ะตัวต่อมาครับตัวน้องโล่นะครับ ตัวน้องโล่เนี่ย เป็นสายนรกนะครับ เป็นตัวแท้งรับ damage แทนนะครับก็คือรับ damage แทนเพื่อนนะครับมาดู skill แรกของน้องเลยดีกว่านะครับ ก็สร้างความเสียหายกายภาพเดี่ยวนะครับและเพิ่ม buff หายใจโดยจิตวิญญาณนะครับอันนี้เป็น skill buff ใหม่ ที่ผมไม่ได้เข้าใจว่ามันทำอะไรได้ต้องรอให้ เกม มันเข้าก่อนเราจะได้ดู skill นี้ถูกต้องนะครับ ต่อมาครับ skill 2ครับทำให้ศัตรูโจมตีใส่น้องแทนนะครับคือ skill นี้จะเป็น skill ที่ จะทำให้ศัตรูอ่ะมาโจมตีใส่น้องแทนหรือเป็นที่ว่า skill ด้วยโยนเองนะครับ skill ต่อมาครับ skill ไม้ตายครับสร้างความเสียหายกายภาพทั้งหมดและเพิ่มความเสียหายจากคุณลักษณะที่เหนือกว่าให้กับตัวเองนะครับอันนี้เป็น skill buff ใหม่เหมือนกันต้องรอให้ น้องเข้าก่อนนะครับ ถึงจะได้รู้ว่า skill แรกกับ skill 2มัน skill ไม้ตายมันเป็น buff ยังไงนะครับก็ รอให้น้องเข้าก่อนน้องเป็นตัวที่ เป็นตัวแท้งนะครับใครที่อยากได้แท้งตัว ฝั่งของโรงเรียนนี้ก็เปิดได้นะครับ ก็อะไรแบบนี้เนาะมันจะมีตัวของ น้องโลกกับน้องเก้าอี้นะครับ ต่อมาครับเรามาดูฝั่งโรงเรียนอันนี้กันดีกว่าครับ โรงเรียนจอมมารนะครับ ก็ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกก็คือตัวจู่โจมนะครับ และก็ตัวนี้มันจะไม่มีอะไรมากครับ มันเป็นตัวละครที่ ทำ damage แรงต่อศัตรูที่ถูกโจมตีเพิ่มนะครับ ก็ เอาง่ายๆตรงศัตรูที่มันโจมตีไปโดนแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็เอาน้องไปตีก็จะเพิ่ม damage ตอนนั้น ตามนั้นเลยนะครับ skill แรกก็คือสร้างความเสียหายเวทเดี่ยวนะครับมันไม่มีอะไรมากนะครับ skill 2มาครับก็คือ skill 2สร้างความเสียหายเวทแถวไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็ skill เดี่ยวเช่นกัน ไอ้ skill หมู่นะครับอันนี้ skill หมู่ skill ไม้ตายครับสร้างความเสียหายเวททั้งหมดแถวไหนก็ได้นะครับไอ้ skill 2กับ skill ไม้ตายนี่มันเป็น skill ทั้งหมดนะครับตีหมดเป็นสายเวทน้องเป็นตัวเวทนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากน้องตัวนี้ก็จะเป็นตัว damage ที่เอาไว้ตีนะครับ แค่ buff passive น้องก็คือจะเพิ่มความเสียหายตอนศัตรูที่ถูกโจมตีนะครับ หรือถูกโจมตีไปรอบหนึ่งแล้วเอาน้องไปตี มันจะเพิ่มความเสียหายนั่นเองนะครับ ตัวละครต่อมาครับก็เป็นตัวผู้พิทักษ์ตัวโล่นั่นเองนะครับ ตัวนี้ตัวละครนี้มันจะมี buff อันหนึ่งครับ ที่น่าสนใจก็คือ buff สะท้อน damage นั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันเวทด้วยนะครับ ก็คือเพิ่มต้านทานเวทนั่นเองนะ skill แรกของน้องนะครับ ก็คือสร้างความเสียหายเวทเดี่ยวนะครับ และเพิ่มเกราะป้องกันเวทนั่นเอง นะครับ ก็ โจมตีไปแล้วก็เพิ่มเกราะป้องกันเวทให้กับตัวเองนะครับ แล้วคือต่อมาครับสร้างความเสียหายเวททั้งหมดและลดพลังโจมตีศัตรูนะครับ skill นี้ก็คือ ลดพลังโจมตีศัตรู ไปนั่นเองนะครับ มันก็มีอะไรไม่มีอะไรบ้างแค่ลดโจมตีนะครับ ต่อมาครับ skill ไม้ตายมันจะเป็น buff เพื่อนแล้วนะครับเป็นตัว buff เพื่อนนะครับ อีกตัวหนึ่งเนาะ buff เพื่อนในทีมนะครับ มีโล่สะท้อน damage และเพื่อน เพิ่มเกราะ ต้านทานเวทให้เพื่อนร่วมทีมครับ มีทั้งเกราะสะท้อนแล้วก็ ป้องกันเวทนะครับ น้องก็เป็นตัวง่วงนอนนะครับ เป็น skill อันไม้ตายนี่แบบว่า อยากนอนแล้วขอนอนก่อนนะ อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มี skill สะท้อน damage นะใครต้องการสะท้อน damage ก็เอาน้องไปเล่น รอเปิดน้องก็ได้นะ อ่ะเรามาดูฝั่งของ ป่าดีกว่านะครับ ก็ตัวแรกเคยนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัวน้องจิ้งจอกนะครับ จู่โจมนะครับ ตัวนี้ทำ จะ ให้ติดตัวนี้มันจะมีเงื่อนไขกันยากนะครับ มันก็ติดยากด้วยเช่นกันนะครับ เรามาอ่าน skill กันเลยดีกว่านะ skill แรกนะครับ สร้างความเสียหายเวทเดี่ยวนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมาก skill ที่2ครับ สร้างความเสียหายเวทเดี่ยว และมีโอกาสติดล็อก skill ก็คือที่เหมือนไอ้น้องเก้าอี้ที่ผมพูดไป ตอนนั้นนะครับ ก็คือ skill ล็อก skill ก็คือเวลาเราตีไป นะครับ มันจะล็อก skill ของศัตรู ที่เราทำมาเสียหายนั่นเองนะครับ ทำให้มันเป็น skill CC แต่ตัวนี้มันจะ CC ได้แค่ 50% มันจะติดแค่ 50% ถ้าไม่ติดก็ skill มันจะไม่ได้ skill เดียว ที่ไปทำ damage ได้อย่างเดียวนะครับ ต่อมาครับ skill ไม้ตายครับสร้างความเสียหายเวทเดี่ยวและติดพิษนั่นเอง ตัวนี้มีเป็น skill ติดพิษด้วยนะ นั่นเองนะครับ ก็ passive ของน้องครับ ก็คือ skill ติดตัวน้องก็คือจะมีโอกาสติดหลับนะครับ มันจะมีโอกาสติดหลับรอบหนึ่งนะครับ ก็ถ้ามันติดทั้งล็อกกับหลับไปด้วยก็ CC เยอะเลยนะครับ CC ไปด้วยนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวละคร สาย CC นั่นเองนะครับ ตัวละครต่อมาครับ ตัวละครฝั่งตัวที่2นะครับของฝั่งป่านะครับ ที่เข้าในนะครับ เข้าต่อมานะครับ เข้าพร้อมกันก็คือตัวลอบสังหารนะครับ ตัวละครนี้จะลดต้านทานคีให้ศัตรูนะครับ แล้วก็มี skill ที่ทำให้ศัตรูตัวนั้นโดนเป้าหมายล็อกเป้านั่นเองนะครับ ก็คือมันจะล็อกเป้าหมายตัวนั้นไปแล้วเราจะต้องตีตัวนั้น ทันทีนะครับ ก็คือแบบ เราใช้ skill ไปแล้วเราล็อกเป้าหมายตัวนั้นไป เพื่อนของเราอ่ะไอ้เพื่อนของเราอ่ะมันก็ใช้ skill ใส่ตัวนั้นตัวเดียวเลยนะครับ นั่นเองนะ skill แรกของน้องก็คือสร้างความเสียหายเดี่ยวนะครับกายภาพเดี่ยวนะครับไม่เป็นตัวกายภาพนี่เองนะ ต่อมา skill ที่2ครับสร้างความเสียหายกายภาพเดี่ยวที่ และลดต้านทานคีให้ศัตรูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill เดี่ยวเช่นกัน ไม้ตายครับสร้างความเสียหายเดี่ยวนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรู1ตัวเป็นเป้าหมายของ skill เพื่อนนะครับ ก็คือที่ผมบอกไปก็คือล็อกเป้าหมายนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้กับตัวละครที่ road map คร่าวๆ3 6ตัวละครที่จะเข้าใน แผนแรกนะครับ เอาไม่เป็นแผนแรกดิประมาณ 3 เดือนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากผ่านประมาณ 2 เดือน ก่อนก็จะมาพูด road map อันอีกอันหนึ่งมันมีอีกประมาณหลายตู้เลยนะครับ หลายตู้ที่จะไม่พูดนะครับ ของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เอาคร่าวๆมา 6 ตัวก่อนนะ มันอาจจะมันเยอะจะมันเยอะไปนะครับ ก็สำหรับใครที่จะได้ตัวอะไรก็ ตัดสินใจเอานะ มันก็มีตัว ลดตัว CC เยอะตัวโล่ตัวสะท้อน damage ตัว damage อะไรแบบนี้นะครับ ก็ไปคิดกันเอานะครับ เกมนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็นี่คือ road map ที่คร่าวๆที่ผมไปเก็บข้อมูลมานะครับ ก็อีเวนต์แรกมาก็จะมี2ตัวนี้เข้ามานะครับ คือน้องโล่กับน้องเก้าอี้นั่นเองนะครับ น้องคุณหนูนั่นเองนะครับ ไปเจอกันนะครับกับคลิปหน้านะทุกคนวันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอเพียง แค่นี้นะครับ ไปเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ